รู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตพูดถึงในส่วนของทฤษฎีในการลงทุนกับ LTF ครับ LTF Long Term Equity Fund หรือที่รู้จักในภาษาไทยว่ากองทุนรวมหุ้นระยะยาวนั้นนะครับพูดกันไปหลายครั้งแล้วครับว่าสิทธิประโยชน์หรือข้อดีที่ได้รับนั่นคืออะไร ทีนี้เรามาดูในส่วนของทฤษฎีในการลงทุนกันบ้างครับคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นเนี่ยแหละครับคือควรจะมีการกระจายความเสี่ยงนั่นเองครับข้อแรกเลยครับที่เหตุผลที่ต้องมีการกระจายความเสี่ยงนั่นก็คือ LTF ในแต่ละกองในแต่ละบลจนั้นมีความแตกต่างกันครับบาง LTF ไปลงทุนในอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมบาง LTF นั้นก็ไม่ไปลงทุนในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับแล้วบาง LTF บางกองนั้นนะครับก็มีนโยบายที่แตกต่างกันจ่ายเงินปันผลไม่จ่ายเงินปันผลนะครับหรือนำเงินของท่านเนี่ย70%ไปลงทุนในหุ้นอีก30%ไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้นั่นเองซึ่งบางกองครับร้อยละร้อยเลย 100% เลยนำเงินที่ระดมได้นั้นไปลงทุนในหุ้นครับเห็นไหมครับว่าความแตกต่างนั้นมีและอีกหนึ่งประเด็นสำคัญครับที่ต้องคำนึงกันนั่นก็คือในแต่ละกองทุน LTF นั้นนะครับในแต่ละบลจนั้นมีผู้จัดการกองทุนที่แตกต่างกันไปคนละคนครับและตราบใดที่ยังเป็นคนอยู่ความผิดพลาดนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ในการตัดสินใจของผู้จัดการกองทุนในการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมนั้นลงทุนในกองทุน LTF กองทุนใดกองทุนหนึ่งเพียงกองทุนเดียวเท่านั้นนะครับแล้วผู้จัดการกองทุนคนนั้นนะครับนำเงินที่ระดมได้เนี่ยไปลงทุนใน sector ที่ผิดตัดสินใจผิดพูดง่ายๆนะครับทำให้เงินของท่านนั้นต้องสูญเปล่าไปหายนะเกิดกับผู้ลงทุนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายความเสี่ยงนั้นต้องถือว่าสำคัญมากทีเดียวคล้ายๆกับการลงทุนในหุ้นนั่นเองครับเอาละครับท่านผู้ชมคงได้เรียนรู้กันมากขึ้นนะครับสำหรับทฤษฎีในการลงทุนกับ LTF นะครับหรือกองทุนรวมอันไหนก็แล้วแต่กองทุนไหนก็แล้วแต่นะครับรู้แล้วรวยกองทุนรวมนั้นยังมีทฤษฎีในการลงทุนกับกองทุนรวมอีกมากมายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสามารถติดตามกันได้ในรู้แล้วรวยด้วยกองทุนรวมในตอนต่อไปครับ